เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสามนาทีกองทัพบกเฉือนงบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืนคลังช่วยรัฐบาลแก้โควิดชะลอซื้องบปี หกสี่ และ หกห้า แจ้งเอกสารกรมสรรพาวุธเป็นแผนจะซื้อตามระเบียบปี หกสาม เป็นความร่วมมือต่อเนื่องยกเลิกไม่ได้ยืนยันโปร่งใส สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีชวลิตจี้เร่งเปิดสมัยประชุมวิสามัญให้เร็วที่สุดช่วยกันหาทางออกให้ประชาชนที่รัฐบาลเยียวยาช้าหลักเกณฑ์ยุ่งยากทำคนไทยฆ่าตัวตายรายวัน สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีจับแล้วชายควงปืนบุกชิงเงินธนาคารธกสวันสงกรานต์หอบเงินแสนซิ่งหนีตำรวจนานนับสิบวัน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสสพลังประชารัฐวอนกทมและการเคหะลอกท่อก่อนเข้าฤดูฝนวันน้ำท่วมขังน้ำรอระบายทำโควิด สิบเก้า ระบาดซ้ำล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสภ.วังน้ำเขียวรวบสองหนุ่มขนยาบ้ายาไอซ์คาด่านตรวจโควิด สิบเก้า ยึดของกลางยาบ้า หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดยาไอซ์เกือบหนึ่งกิโลกรัม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup